ฮะ เป็นไง
อร่อย
อร่อยรสอะไรอ่ะมาม่ารสอะไรแซ่บ
ต้มยำกุ้ง
อ๋อโอเค
ต้มยำกุ้ง
อืม อร่อยของโปรดแซ่บหลายหึ
เชื่อ ของโปรดเลย
เนาะเมนูเส้นหนูชอบหนูชอบกินเส้น
มา
อืม
นะอยู่หิมะต้องกินมาม่าร้อนเลย
ฮะ
อยู่อยู่อยู่ญี่ปุ่นเราต้องกินมาม่าร้อน
อืมไทยเป็นไง
ไม่ต้องกินร้อนกินเย็นเย็น
อ้าวกินเย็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 นๆคือข้าวเนี่ยเหรอฮะ
ใช่
คือเนี่ยเหรอเย็นเย็นแล้วอันเนี้ย
เป่า
อ๋อเป่าเย็นแล้วถ้าอยู่ญี่ปุ่นไม่ต้องเป่าหรือไง
จะ
ซดเลยมันจะลวกปากไหมล่ะ
ไม่
ไม่ลวกเลยเหรอเผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ด
เหมือนผงมาม่าน้องช้างเลยอ่ะ
เหรอต้มยำไงต้มยำกุ้งไงต้มยำกุ้งอ่ะ
มันเหมือนกัน